มาดูกันที่ข่าวนี้นะคะทางด้านอุตสาหกรรมจังหวัดได้สั่งปิดโรงงานสับปะรดกระป๋องที่เป็นต้นเหตุทำให้น้ำในอ่างเก็บนะคะเน่าเสียจนทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนค่ะ นายสุรพลชามาศอุตสาหกรรมจังหวัดราชบุรีได้นำคำสั่งจากสำนักงานอุตสาหกรรมที่ได้รับมอบอำนาจจากผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีให้ดำเนินการสั่งให้บริษัท V&K สับปะรดกระป๋องซึ่งตั้งอยู่เลขที่ 99/9 หมู่ที่ 7 ตำบลหนองพันจันทร์ อำเภอบ้านขาดจังหวัดราชบุรีได้ทำการหยุดประกอบกิจการโรงงานในบางส่วนที่ก่อให้เกิดน้ำเสียจากกระบวนการผลิตห้ามระบายน้ำเสียออกจากโรงงานอย่างเด็ดขาดให้ทำการรื้อถอนหรือปิดท่อระบายน้ำเสียที่ปล่อยออกจากโรงงานรวมทั้งให้ปรับปรุงและแก้ไขระบบบำบัดน้ำเสียให้มีประสิทธิภาพโดยจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จเป็นการด่วนโดยมีเจ้าหน้าที่ของโรงงานมารับทราบคำสั่งดังกล่าวและเร่งดำเนินการแก้ไขบ่อบำบัดน้ำเสียตามที่ทางเจ้าหน้าที่อุตสาหกรรมจังหวัดราชบุรีได้มีคำสั่งมา ซึ่งการปิดโรงงานในครั้งนี้ก็เนื่องจากอุตสาหกรรมจังหวัดราชบุรีได้รับเรื่องร้องเรียนมาจากชาวบ้านในตำบลหนองพันจันทร์อำเภอบ้านข่าว่า โรงงานสับปะรดแห่งนี้ได้ทำการต่อท่อระบายน้ำเสียออกมาสู่ลำรางสาธารณะรวมทั้งอ่างเก็บน้ำทุ่งหมูปล่อยซึ่งอยู่ติดกับด้านหลังของโรงงานทำให้น้ำในลำรางสาธารณะเน่าเสียสร้างผลกระทบและสร้างความเสียหายต่อสภาพแวดล้อมทำให้สัตว์น้ำตายและชาวบ้านที่ใช้น้ำในลำรางสาธารณะและในอ่างเก็บน้ำได้รับความเดือดร้อนเพราะ ไม่มีน้ำใช้ซึ่งมีการร้องเรียนมาหลายครั้งและเมื่อเจ้าหน้าที่อุตสาหกรรมเข้าไปทำการตรวจสอบพร้อมกับมีการเก็บตัวอย่างน้ำในบ่อบำบัดน้ำเสียโรงงานและน้ำเสียที่ไหลออกไปทางด้านนอกของโรงงานไปทำการตรวจที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมพบว่าเป็นน้ำเสียชนิดเดียวกันและมีค่าออกซิเจนในน้ำต่ำกว่ามาตรฐาน